ของง่ายต่อ USB ไม่ได้
ถึงหาดปุ๊บ ยังไม่ทันกางเต็นท์นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า zoom in zoom in
สูบอะไรคนจมูกอีก
<laughs> ริมหาดเลยจ้าอุ้ยย้อนแสงอ่ะ
เหนื่อยมาก
นี่
ลำไยสามีด้วยค่ะ เขาบอก หาดม่วงชอบตัวสีน้ำเงินเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตา
ไหนอ่ะ อ๋อ
สีน้ำเงินเนี่ยใหญ่
ดูดี ได้อยู่
ที่อยากให้ตามลูกค้าไป แต่ละคน
คือมาถึงที่แล้วไม่มาให้สุด เดินเข้าไปตรงต้นหาดตรงนู้น เนี่ยฮะ ยัง ก็ต้องวนกลับไปตลาดที่เราออกมาน่ะ <laughs> ก็บอกแล้ว น้ำจ๋า วันนี้เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ ลำไย ลำไย ลำไยสามีค่ะ
<laughs>
นี่พูดในคลิป2-3 รอบแล้ว
ทำให้รู้เลยว่าลำไยจริงๆ
ขาดไม่ได้ เราลำไยจริงๆ ไม่ใช่ลำไยเล่น ทำไมต้องเอ็กหน้าด้วยอะ
มาไม่ไกลนะวันนี้มาใกล้ๆมาหัดกางเต็นท์วันนี้ เจอกันทริปหน้า
เดี๋ยวคลิปนี้ยังไม่ทันเริ่ม
เดี๋ยวนี้เป็นการทดลองกางเต็นท์ใหม่
จ้า ดูถ่ายมาที่ประตูนี่
ดูหน่อยสิ มีสัตว์จอมป่วนด้วย
จ้าถ่ายมาข้างในถ่ายมาข้างใน
ไหนดูสิดูสิเต็นท์ใหม่เป็นยังไงดูหน่อยสิ
อ้าวเปิดไง นี่ขยะ ไปจ้าจบคลิปได้
สวยงาม เอลิโอมองกล้องหน่อยสิมานี่มานี่ นี่
ตะเลิด
นี่
เขาตะเลิด
สวยงามอ้าวดับแล้วอ่ะ
ถ่ายคนข้างหลังหน่อยค่ะ
อ้าวทำไมดับอ่ะ
ลำไย
อ๋อมันจะดับอยู่แล้ว
เหรอ ลำไยอีกแล้ว แพนจ้า
อ้าว
มาเซอร์ไพรส์จ้า
อืม
ไม่มีจ้า
วางไว้ด้วยกันไหมนั่นอุ้ยน่ารักอ่ะตะมุตะมิ เราเนี่ยนะเฮ้ยไฟเย็นเหรอ
พลุจ้าเดี๋ยวจะจุดพลุ
ดูดู นู่น
ไปอะไรอ่ะ
ความมาเมินผิดหวังจะมีบ้างไหมสาวใดเห็นใจอบต ภาพนี้จะให้ไปพบไปสู่ขอน้องนางแต่งไหลสมศักดิ์ศรี มี
เอ๊
จะเป่าคาถามหารวย ดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าเปร ทั้งที่อยู่โรง
โอ้นายติดน้ำยังไงวะ
ไปลงลอยเลยจ้า
โอ้ หนุนนำใจ
ลมแรงลมแรงนี
ไปจ้า
่
ไปไปเลยปล่อยไป
ก็ลงต่ำก็ลงต่ำก็ลงต่ำ
ปล่อยเลย
ไม่ถึงอ่ะ นี่ไม่ถึงอ่ะ
ปล่อยไปเลย
นี่
สวย
ขอรูปหนูได้ไหม ได้ไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
อ้าวเธอไม่เปิดลมก่อนเหรอ อ๋อ
ไม่ไงสมอจะปักไว้ไง
หนูให้พี่หนูให้พี่ bye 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 เลยนะ bye bye หน่อยกล้องมาแล้วเนี่ย
กล้องนั้นเหรอ
กล้องนี้มาแล้วเนี่ย bye bye ดิ เออรู้เรื่องเลย ครับ คณะแคมปิ้งครับแคมปิ้ง โอ้ยเดินจนรองเท้าขาดนะครับวันนี้
สุดยอด ได้เกือบไหม